และในฐานะผู้เสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมครับ ท่านประธานครับตลอด2ปีที่ผ่านมาที่ผมได้รับโอกาสจากพี่น้องประชาชนให้เข้ามาทำหน้าที่ในสภาแห่งนี้ ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่ผมลุกขึ้นมาอภิปรายว่าทำไมประเทศเราควรจะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ด้วยเหตุการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมาครับต้องยอมรับว่าองค์ประกอบของรัฐสภา วันนี้ มีความแตกต่างจากวันก่อนๆรัฐสภาเรามีสสพรรคร่วมฝ่ายค้านครับที่วันนี้สามารถผลักดันเรื่องรัฐธรรมนูญได้เต็มที่ โดยไม่ต้องเกรงใจใครเหมือนกับสมัยตอนเป็นรัฐบาล รัฐสภาเรามีสสรัฐบาลครับ ที่รู้ดี ว่าความอยู่รอดของรัฐบาลนั้น ขึ้นอยู่กับความสามารถของเขาในการผลักดันเรื่องวาระเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญให้สำเร็จ และรัฐสภาเราก็มีสมาชิกวุฒิสภาครับ ที่วันนี้ได้รับความชัดเจนจากศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ว่าเราสามารถเดินหน้าพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้โดยไม่ต้องทำประชามติมาก่อนวันนี้ ท่านประธานครับวันนี้ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ3ฉบับ ที่รัฐสภากำลังพิจารณานั้น มีรายละเอียดที่แตกต่างกันพอสมควรครับเกี่ยวกับกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ในเมื่อการพิจารณาวันนี้และวันพรุ่งนี้เป็นการพิจารณาในวาระที่1คือชั้นรับหลักการ ความจริงแล้วคำถามเดียวครับ ที่รัฐสภาแห่งนี้ต้องร่วมกันพิจารณาและร่วมกันกำหนดคำตอบผ่านการลงมติ ก็คือว่ารัฐสภานั้นเห็นด้วยหรือไม่ กับการเดินหน้าสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งเป็นหลักการที่เขียนไว้เหมือนกันในทั้ง3ร่างที่เรากำลังพิจารณากันอยู่ ท่านประธานครับความจริงคำถามนี้ ไม่ได้เป็นคำถามใหม่ครับ เป็นคำถามที่หลายภาคส่วนนั้นได้ตอบกันมาแล้วหลายรอบตลอด5ปีที่ผ่านมา รัฐสภาชุดที่แล้วครับก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมามีตัวแทนจากทุกพรรคครับ ไปร่วมกันศึกษาปัญหาของ200กว่ามาตราในรัฐธรรมนูญจัดทำรายงานออกมา600กว่าหน้า โดยส่วนใหญ่ในกรรมาธิการก็มีข้อสรุปตรงกันว่าประเทศเรานั้นควรจะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ในการเลือกตั้งเมื่อปี 66 ครับแน่นอนปัจจัยที่พี่น้องประชาชนใช้ในการตัดสินใจว่าจะเลือกพรรคไหนอาจจะมีหลายปัจจัย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั้น กาให้กับพรรคการเมืองที่สนับสนุนให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อย่างไรก็ตามครับผมก็ยอมรับว่าตลอด3ปีที่ผ่านมานั้นบทสนทนาเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นถูกดึงไปพูดคุยกันเรื่องเทคนิคค่อนข้างจะเยอะ ท่านใดก็ตามครับที่อาจจะถามกลับมาว่า แก้รัฐธรรมนูญแล้วประเทศจะได้อะไร ผมอยากจะชวนมองในอีกมุมกลับครับ ว่าพอไม่แก้รัฐธรรมนูญแล้ว ประเทศนี้ สูญเสียอะไรครับ เรามีตึกสตง.ครับ ถล่มลงมาใจกลางกรุงเมื่อ6เดือนก่อน แต่ณวันนี้ ยังไม่มีหน่วยงานรัฐที่แสดงความรับผิดชอบหรือต้องรับผิดชอบ เรามีกกต.ครับ ที่เอาผิดใครก็ไม่ค่อยจะได้เสมือนกับว่าประเทศนี้ไม่มีการทุจริตเลือกตั้งหรือการซื้อเสียง เรามีปปช.ครับ ที่ถูกตั้งคำถาม ว่ายืนอยู่ตรงข้ามกับความโปร่งใส อย่างเช่นในกรณีคดีแหวนแม่นาฬิกาเพื่อน เรามีพรรคการเมืองครับที่ถูกยุบจากการเสนอร่างกฎหมายนักการเมืองที่ถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตจากโพสต์ Facebook สมัยเรียน เรามีสสครับ ที่ป้ายชื่อ ก็เขียนพรรคหนึ่ง แต่ในใจอาจจะเป็นอีกพรรคหนึ่ง เงินในบัญชีก็อาจจะมาจากอีกพรรคหนึ่ง เรามีสวครับ ที่โชคดีที่สุดในโลกครับ แพ็กกันเข้ามาได้แม้โอกาสนั้นอาจจะน้อยกว่าการถูกหวยรางวัลที่1 70 ครั้งติดต่อกัน เรามีท้องถิ่นครับ ที่มีอำนาจและงบประมาณจำกัด จะออกแบบเส้นทางรถเมล์ในพื้นที่ตัวเองก็ทำไม่ได้ สัดส่วนงบประมาณในการพัฒนาพื้นที่นั้นก็ไม่เพิ่มขึ้นตลอดเกือบ10 ปีที่ผ่านมา เรามีเยาวชนนักเคลื่อนไหวครับ ที่หลายคนถูกปฏิเสธการประกันตัวแม้ไม่มีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการหลบหนี เรามีนักวิชาการและสื่อครับ ที่ทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนแต่ถูกทุนใหญ่หรือกลุ่มผู้มีอิทธิพลไล่ฟ้องปิดปากเพื่อพยายามจะขวางการตรวจสอบ แล้วเราก็มีโครงการขนาดใหญ่ครับ ที่รับฟังความเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่แค่พอเป็นพิธี ปัญหาทั้งหมดที่ผมพูดมาไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นผลลัพธ์ และมีสาเหตุบางส่วน มาจากรัฐธรรมนูญ 60 ที่ออกแบบระบบการเมืองที่ไม่เกรงใจประชาชนและไม่มีประชาชนอยู่ในสมการ และพอระบบการเมืองเราเป็นเช่นนี้ครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเช่นกัน ว่าตั้งแต่เรามีรัฐธรรมนูญ 60 บังคับใช้ ประเทศไทยและพี่น้องประชาชน ต้องเผชิญกับวิกฤตอย่างน้อย 3 อย่างด้วยกันที่กระทบโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของทุกคนในประเทศนี้ วิกฤตที่1ครับคือวิกฤตเรื่องประชาธิปไตยถดถอย ย้อนไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วครับท่านประธาน ประเทศไทยถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งเรื่องประชาธิปไตยอย่างน้อยในระดับภูมิภาค พี่น้องประชาชนจำนวนมากรู้สึกครับว่าคะแนนเสียงที่เขาหย่อนเข้าไป ในหีบเลือกตั้งนั้นสามารถเปลี่ยนอนาคตเขาได้จริงๆแต่รัฐธรรมนูญ 60 ครับกลับทำให้สถาบันทางการเมืองต่างๆนั้นมีความยึดโยงกับประชาชนน้อยลงครับ พี่น้องประชาชนเข้าคูหาเลือกสสเข้ามาทำงานในสภา เลือกรัฐบาลไปทำงานในทำเนียบ แต่คนที่มาชี้ขาดครับ ว่ากฎหมายอะไรแก้ได้ไม่ได้ นโยบายอะไรทำได้ไม่ได้ บุคคลคนไหนเป็นรัฐมนตรีได้ไม่ได้ หรือแม้กระทั่งสสรแบบไหนมีได้ไม่ได้ กลับเป็น 9 คน ที่นั่งอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญที่พี่น้องประชาชนไม่เคยให้ความเห็นชอบ วิกฤตที่2ครับท่านประธานคือวิกฤตนโยบายล้าหลัง เมื่อ 20 ปีที่แล้วครับ ประเทศไทยก็ถูกมองว่าเป็นต้นตำรับของนโยบายที่ก้าวหน้าในหลายๆด้าน นโยบายที่เป็นฉันทามติภายในประเทศที่เป็นที่ชื่นชมในเวทีนานาชาติ อย่างเช่น นโยบาย 30 บาท รักษาทุกโรคหรือหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า แต่รัฐธรรมนูญ 60 ครับ กลับไม่ช่วยสนับสนุนให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้น มีสมาธิและแรงจูงใจในการผลักดันนโยบายที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน สมาธิบางส่วนครับ ต้องเสียไปกับการรับมือกับคณะนักร้องมืออาชีพที่ถูกติดปีกในรัฐธรรมนูญ 60 บางครั้งก็ร้องแบบมีมูล แต่หลายครั้งก็ร้องแบบมั่วซั่ว แรงจูงใจครับในการผลักดันนโยบายให้สำเร็จ ก็ไม่ค่อยมีมากนักครับ เพราะความอยู่รอดของรัฐบาลในยุคสมัยนี้ กลับไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จในการผลักดันนโยบาย กลับไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของพี่น้องประชาชน ส่วนวิกฤตที่3ครับท่านประธาน คือวิกฤต ทุจริตเรื้อรัง ตอนที่รัฐธรรมนูญ 60 ถูกประกาศบังคับใช้ครับ ผู้สนับสนุนหลายคนมีความภาคภูมิใจครับ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับปราบโกง แต่วันนี้ชัดเจนแล้วครับ ว่ารัฐธรรมนูญ 60 นั้นไม่สามารถปราบโกงได้จริง ปราบได้เฉพาะคนที่อยากจะปราบ เมื่อเดือนที่แล้วครับ ประเทศเนปาลครับ มีการประท้วงครั้งใหญ่ พี่น้องประชาชนออกมาชุมนุมเพื่อต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน แต่ท่านประธานทราบไหมครับ ว่ารัฐธรรมนูญ 60 นั้นทำให้คะแนนความโปร่งใสของประเทศไทยในดัชนีสากลนั้น ดิ่งแย่ลงมาเท่ากับเนปาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รัฐมนตรี สส สว จะทุจริตต่อหน้าที่แค่ไหน กกต.สตง.จะเกียร์ว่างต่อการตรวจสอบการทุจริตแค่ไหน ประชาชนก็ไม่สามารถเข้าชื่อถอดถอนได้เหมือนกับในอดีต ท่านประธานครับที่เล่า ปัญหาทั้งหมดมานี้ ผมไม่ได้จะบอกนะครับ ว่ารัฐธรรมนูญนั้นเป็นยาวิเศษ ผมไม่ได้บอกว่ามีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้ว ปัญหาทั้งหมดนี้จะหายไป ผมไม่ได้บอกว่าแก้รัฐธรรมนูญเสร็จแล้วค้าขายจะดีขึ้นทันที คนโกงจะหมดประเทศ ไม่ได้บอกเช่นนั้นครับ แต่ในเมื่อรัฐธรรมนูญ 60 ไม่ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้ว ว่าไม่สามารถนำพามาซึ่งระบบการเมืองที่ตอบโจทย์พี่น้องประชาชน ที่เป็นที่พึ่ง ของพี่น้องประชาชนได้ คำถามที่ตามมาก็คือว่า แล้วเราจะอยากติดอยู่ในกับดัก ของรัฐธรรมนูญ 60 กันไป ทำไม หรือลึกๆแล้วเรามีความกลัวหรือความกังวลใจอะไรกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ท่านประธานครับวันนี้ผมเลยอยากจะ ลุกขึ้นมาทำหน้าที่เพื่อพยายามจะคลายข้อกังวลของเพื่อนสมาชิกหรือพี่น้องประชาชนที่อาจจะมีเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ประการแรกครับ บางคนอาจจะมีความกังวลครับ ว่ารัฐบาลเราจะสนใจแต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ ไม่สนใจเรื่องการแก้ปัญหาปากท้องทั้งที่ประชาชนนั้นไม่มีจะกินกันอยู่แล้ว ในมุมหนึ่งนะครับ ถ้าครม.ชุดไหน จะไร้ประสิทธิภาพถึงขั้นไม่สามารถแก้รัฐธรรมนูญควบคู่กับการแก้ปัญหาปากท้องและปัญหาความมั่นคงได้ ผมว่าพี่น้องประชาชนก็อยากให้เขาเป็นรัฐบาลเลยครับ แต่ในอีกมุมนึงครับ จะบอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญนั้นไม่ส่งผลกระทบต่อปากท้องพี่น้องประชาชนในระยะยาวก็คงจะไม่ใช่ ถ้ารัฐธรรมนูญครับทำให้นายกและรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนต้องเปลี่ยนกันทุกๆปี แล้วนักลงทุนที่ไหนครับ เขาจะอยากขนเงินมาลงทุนในไทย ยกเว้นกลุ่มทุนเทาที่อาจจะจ้องฉวยโอกาสจากจังหวะชุลมุนแบบนี้ ถ้ารัฐธรรมนูญ60ครับ ปล่อยให้คนโกงนั้นยังคงหากินจากภาษีพี่น้องประชาชนไปได้เรื่อยๆ แล้วประเทศเราจะเหลืองบประมาณเหลือทรัพยากรส่วนไหนครับมากระตุ้นเศรษฐกิจมาทำสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชน แล้วถ้ารัฐธรรมนูญครับจะทำให้คนเข้ามาทำงานการเมืองได้ต้องพึ่งทุนใหญ่ต้องพึ่งบ้านใหญ่ แล้วใครในสภาครับจะเป็นตัวแทนที่ผลักดันนโยบายที่เอาประชาชนเป็นใหญ่ ความกลัวที่สองครับ บางท่านอาจจะมีความกังวลครับ ว่าการแก้รัฐธรรมนูญนั้นเป็นการแก้ปัญหาผิดจุด ปัญหาไม่ได้อยู่ที่รัฐธรรมนูญ ปัญหาอยู่ที่นักการเมือง ผมก็ต้องเรียนกลับไปกับท่านประธานครับ ว่าผมเข้าใจดีครับ ว่านักการเมืองในประเทศเราก็มีหลายคนที่มีปัญหาจริงๆครับไม่ปฏิเสธครับ แต่ประเทศเราได้นักการเมืองแบบไหน ขึ้นอยู่กับว่ารัฐธรรมนูญเขียนเกี่ยวกับนักการเมืองไว้อย่างไร ถ้ารัฐธรรมนูญครับ เขียนให้สสสามารถย้ายพรรคกันกลางสภาได้เป็นว่าเล่น โดยที่ไม่เคยขออนุญาตพี่น้องประชาชน เราก็จะได้แต่สสครับ ที่วันๆคิดแต่จะรวมมุ้งเพื่อไปต่อรองผลประโยชน์หรือต่อรองตำแหน่งในคณะรัฐมนตรี หรือถ้าเรามีรัฐธรรมนูญที่เขียนให้ระบบการได้มาซึ่งสวนั้น เป็นระบบที่ ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน เอื้อต่อการหัว เราก็จะได้นักการเมืองในวุฒิสภาครับที่เราตอบไม่ได้ว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนคนไหนหรือว่ากลุ่มไหน ประการที่3ครับ บางท่านอาจจะมีความกังวลใจครับ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นจะเขียนออกมาแย่กว่าเดิม พี่น้องประชาชนไม่ได้ประโยชน์มีแต่นักการเมืองที่ได้ประโยชน์ ผมก็ต้องย้ำครับ ว่าไม่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะถูกเขียนออกมาแย่แค่ไหน แต่รัฐธรรมนูญฉบับนั้นจะไม่มีทางถูกบังคับใช้ในประเทศไทยได้หากพี่น้องประชาชนไม่เห็นชอบครับ เพราะในกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นจะถูกบังคับใช้ได้ก็ต้องผ่านความเห็นชอบจากพี่น้องประชาชนผ่านการทำประชามติ ถึง2ครั้งครับ ส่วนประการสุดท้ายครับ บางท่านอาจจะกังวลครับ ว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น อาจจะเสียเวลา ตรงไหนมาตราไหนเป็นปัญหาก็ไปแก้มาตรานั้นแก้เป็นรายมาตราจะดีกว่าหรือไม่ ผมก็ต้องเรียนกลับไปครับ ว่าบางปัญหานั้นมันเชื่อมโยงกับหลายมาตรา ถ้าจะแก้แค่ประเด็นเดียว ก็อาจจะต้องแก้เป็นหลายสิบมาตรา ยกตัวอย่างเช่นครับหากสมมติเรามองว่าประเทศเราควรจะมีระบบสภาเดี่ยว ที่ไม่มีวุฒิสภาแค่ประเด็นเดียวนะครับผมไปนับดูก็ต้องแก้อย่างน้อย81มาตราด้วยกัน ดังนั้นครับหากรัฐธรรมนูญ60เปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่ง ที่มีปัญหาแทบในทุกห้อง พื้นทรุดหลังคารั่วผนังแตก จริงอยู่ครับจะแก้เป็นจุดๆไปมันก็ทำได้ในเชิงทฤษฎี แต่หากปัญหาดังกล่าวมันลามไปถึงเสาเข็มมันลามไปถึงจุดที่เชื่อมต่อระหว่างแต่ละห้อง เราอาจจะมองว่าความจริงแล้ว การออกแบบบ้านหลังใหม่ ที่ทุกคนเข้ามีส่วนร่วมนั้นอาจจะเรียบง่ายรวดเร็วและสร้างความรู้สึกที่ดีกว่า ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ทุกคนนั้นหวงแหนและมีส่วนร่วมในการสร้างมันขึ้นมา ดังนั้นครับ หากเพื่อนสมาชิกเห็นตรงกับผม ว่าบ้านเรามีปัญหาเห็นตรงกับผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราควรจะมาออกแบบบ้านหลังใหม่และเดินหน้าสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อนสมาชิกก็สามารถลงมติเห็นชอบรับหลักการทั้ง3ร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้ได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งมีความเห็นที่แตกต่างกันพอสมควรระหว่าง3ร่าง ผมคิดว่าวันนี้และวันพรุ่งนี้เราสามารถแสดงความเห็นได้เต็มที่ถึงมุมมองของแต่ละคนถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของแต่ละร่าง แต่ผมต้องย้ำครับว่ารายละเอียดทั้งหมดนั้นเป็นรายละเอียดที่เราสามารถไปถกกันต่อได้ในชั้นกรรมาธิการและมาหาข้อสรุปในวาระที่2ในโอกาสถัดไป อย่างไรก็ตามครับในฐานะผู้เสนอร่างผมก็จำเป็นครับ ที่ต้องเรียนว่า ร่างของพรรคประชาชนนั้น พยายามจะออกแบบกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ยึด3จุดแข็งด้วยกันครับ จุดแข็งที่1ครับ คือการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน แม้เรายืนยันนะครับ ว่าการมีสสรที่มาจากการเลือกตั้ง 100% นั้นจะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยมากที่สุด แม้เรายืนยันครับว่าเราไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา ทั้งในเชิงกระบวนการที่ตอบเกินคำถาม และในเชิงเนื้อหาที่วินิจฉัยในลักษณะที่อาจจะขัดกับหลักการประชาธิปไตยและขัดกับคำวินิจฉัยก่อนๆแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนั้นอาจจะทำให้การเสนอเรื่องสสรที่มาจากการเลือกตั้ง 100% นั้นไปต่อได้ค่อนข้างยากในวันนี้ สิ่งที่พรรคประชาชนพยายามทำครับ คือการออกแบบกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่พยายามเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตราบใดที่ไม่ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ในเมื่อคำวินิจฉัยเขียนห้ามไว้นะครับว่าห้ามไม่ให้ประชาชนนั้นเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรง ทางเราเลยออกแบบกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยแบ่งออกเป็น2องค์ประกอบด้วยกันครับ องค์ประกอบที่1ครับ คือคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ในการเขียนข้อความที่จะไปอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ในเมื่อศาลวินิจฉัยไม่ให้ประชาชนเลือกผู้ร่างโดยตรงเราก็เลยออกแบบให้ประชาชนนั้นสามารถเลือกผู้ร่างทางอ้อมได้ เลือกเข้ามา70คนครับโดยใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งใช้ระบบแบบบัญชีรายชื่อก่อนที่จะให้รัฐสภาแห่งนี้คัดเหลือ35คน ส่วนองค์ประกอบที่2ครับ คือสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ในการรับฟังความเห็นรวบรวมความเห็นจากประชาชนและไปสะท้อนต่อคณะกรรมาธิการยกร่าง ในเมื่อสภาที่ปรึกษานี้ ไม่ได้มีหน้าที่ในการยกร่างไม่ได้เป็นผู้ร่าง และไม่มีอำนาจในการลงมติเกี่ยวกับตัวเนื้อหาโดยตรง เราเลยสามารถออกแบบให้ประชาชนนั้นเลือกตั้งสมาชิกสภาที่ปรึกษาทางตรงได้ โดยกำหนดให้มีทั้งหมด100คนใช้ จังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งและมีตัวแทนจังหวัดละอย่างน้อย1คน จุดแข็งที่2ครับท่านประธาน คือการป้องกันการกินรวบหรือการผูกขาด ในเมื่อรัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ เป็นกติกาที่เราจะต้องใช้ในการอยู่ร่วมกัน ผมเห็นว่า กติกาดังกล่าว อาจจะไม่เป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มหากกระบวนการในการร่างกติกานั้นถูกผูกขาดไว้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แม้คำวินิจฉัยของศาลครับจะทำให้รัฐสภานั้นต้องมามีบทบาทสำคัญในการคัดเลือกผู้ที่จะไปร่างรัฐธรรมนูญ แต่หากเราไปดูเนื้อหาของร่างพรรคประชาชนครับเราจะเห็นว่าพอรัฐสภาต้องคัดเลือกกรรมาธิการ35คนจาก70คนที่ประชาชนเลือกมา เราไม่ได้ออกแบบให้การคัดเลือกนั้นใช้มติเสียงข้างมากของสมาชิกรัฐสภาครับ เพราะหากเราไปกำหนดกติกาการคัดเลือกให้ใช้มติเสียงข้างมาก นั่นหมายความว่าสักวันหนึ่งครับหากพรรคการเมืองหนึ่งมีสส200คนแล้วมีสวที่คิดคล้ายเขาอีก160คนรวมกันเป็น360คนซึ่งเป็นเสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา 360 คนกลุ่มนั้นจะสามารถแพ็กกันและผูกขาดได้อย่างเบ็ดเสร็จ 100% ว่าใครบ้างที่จะมานั่งอยู่ในคณะกรรมาธิการยกร่าง ดังนั้นครับเพื่อป้องกันการผูกขาดครับ เราจึงออกแบบให้การคัดเลือกนั้น ใช้วิธีการเสนอชื่อตามสัดส่วน ของกลุ่มทางความคิดต่างๆในรัฐสภา ถ้าพูดง่ายๆคือพอสมาชิกรัฐสภามี700คนคณะกรรมาธิการยกร่างมี35คน700หาร35เท่ากับ20เราก็เลยกำหนดไว้สสสวรวมตัวกัน20คนเพื่อมีสิทธิ์เสนอคัดเลือกกรรมาธิการ1คน พอเป็นแบบนี้ครับก็จะไม่มีกลุ่มใดที่ผูกขาดการตั้งหรือการคัดเลือกคณะกรรมาธิการยกร่างและคณะกรรมาธิการยกร่างก็จะมีตัวแทนที่สะท้อนถึงความหลากหลายทางความคิดที่มีอยู่ในรัฐสภาแห่งนี้และมีอยู่ในสังคม ส่วนจุดแข็งสุดท้ายครับข้อที่3ครับ คือเราพยายามจะกำหนดกรอบเนื้อหาที่ชัดเจน ผมเข้าใจดีครับว่าเนื้อหาในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นจะเขียนอย่างไรมันเป็นสิ่งที่คณะกรรมาธิการยกร่างและสสรต้องไปถกกันในอนาคต แต่ผมก็เข้าใจพี่น้องประชาชนครับหลายคนที่เขารู้สึกว่าเขาตอบตัวเองไม่ได้ ว่าเขาควรจะเห็นด้วยกับการริเริ่มการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่หากเขาไม่เห็นภาพว่าฉบับใหม่นั้นจะหน้าตาดีกว่าฉบับปัจจุบันอย่างไร ดังนั้นครับสิ่งที่พวกเราพรรคประชาชนเลยเพิ่มเข้าไปในตัวร่างอยู่ในมาตรา 256/26 ครับ คือกรอบเนื้อหาทั้งหมด 9 ข้อ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นควรจะยึดหลักการพื้นฐานอะไรและกำหนดทิศทางเนื้อหาไปในทางไหน2ข้อแรกครับเป็นการระบุชัด ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นจะต้องไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐจากการเป็นรัฐเดี่ยวและจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองจากระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งก็หวังว่าจะคลายความกังวลของเพื่อนสมาชิกและพี่น้องประชาชนได้หลายคน ส่วน7ข้อหลังครับเป็นการพูดถึงประเด็นที่เราเห็นว่าเป็นปัญหาในรัฐธรรมนูญ60และเราคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นควรจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชนการออกแบบสถาบันการเมืองให้มีความยึดโยงกับประชาชนการยกระดับกลไกในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันรวมไปถึงการรองรับระบบราชการและนโยบายที่เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง ทั้งหมดนี้ครับท่านประธานคือสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญที่ผมและเพื่อนสมาชิกจากพรรคประชาชนได้เสนอต่อที่ประชุมในวันนี้ ผมทิ้งท้ายว่าอะไรก็ตามที่เป็นรายละเอียดที่อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันผมจะติดตามรับฟังคำอภิปรายของทุกท่านและเพื่อนสมาชิกของผมจากพรรคประชาชนจะใช้เวทีในการชี้แจงทุกข้อที่เราสามารถตอบได้ทันทีและจะนำเอาความเห็นอื่นๆเข้าไป ดำเนินการต่อในการแลกเปลี่ยนในชั้นคณะกรรมาธิการแต่ทิ้งท้ายแบบนี้ครับ หลักการสำคัญที่เราต้องตัดสินใจร่วมกันในวันนี้คือเราต้องการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ผมย้ำนะครับว่าการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทั้งหมดแต่รัฐธรรมนูญก็เปรียบเสมือนกับอากาศครับท่านประธานเป็นอะไรที่ อาจจะล่องหนอาจจะดูจับต้องได้ยากแต่ส่งผลกระทบต่อเราในทุกวินาที ถ้ารัฐธรรมนูญ และอากาศ ดี บริสุทธิ์ แน่นอนไม่ใช่ว่าการค้าขายจะดีขึ้นทันทีครับ ไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นทันทีแต่ถ้ารัฐธรรมนูญและอากาศเป็นพิษมันจะกระทบแน่นอนครับต่อสุขภาพของพวกเราในการทำมาหากินและศักยภาพของประเทศในการแข่งขันกับโลกครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการนำเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนครับขอบคุณครับ
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่าเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ